เตคนอันยอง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 เสียว พี่มินมินหายไปแล้วทุกคนตั้งแต่พี่มินมินซื้อผ้าปูที่นอนใหม่ก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ พี่มินจมไปเลยอ่ะ ไม่เห็นเลย จะตื่นมาพี่มินอยู่ไหนอ่ะอย่างนี้แน่ๆเลยอ่ะหลังจากที่ผักจมในกองตุ๊กตานะคะพี่มินก็จะจมในกองผ้าห่ม เฮ้ยมองไม่เห็นเลยอ่ะพี่มินผ้าปูที่นอนใหม่เป็นคิตตี้ตอนแรกพี่บอกว่าโอ้ผักแมวว่าตอนนี้ บอกแล้วไม่ไหวอยู่ด้วยกันมันติดเชื้อ แล้วตอนนี้ห้องเราก็จะมีอันนี้เพิ่มมาทาดา
นี่น้องผักต่อให้
ใช่เขาต่อเองแหละเก่งปะเก่งใช่ไหมแน่นอน ดูสิ พี่มินในชั้นวางของเขาในขณะที่ผักชั้นสีขาวและรกมาก ทำไมมันรกกันเลยอ่ะ ก็มีอีกอันหนึ่งอันนี้วิติดแก้วแก้วน้ำอันนี้ผักก็ต่อนะทุกคน มีกู๊ดด้วยน่ารักแล้วอะไรชาอึนฮู วันนี้ผมเถิกไหมครับผมถักเปียค่ะ ก็คือเต็มห้องแล้วนะเราต้องทำทุกที่ให้อบอุ่นเราก็เลยต้องมีของเยอะๆเพื่อที่จะได้เปรียบเสมือนบ้านเรามากที่สุดเราจะได้รู้สึกอุ่นใจเหมือนอยู่บ้านนี่ทุกคนก็เลยต้องมีของเยอะ ไม่พี่ผักไม่ได้ต่อเลโก้นะ เลโก้พี่ผักอยู่ที่บ้านแต่พี่ผักขี้เกียจ มินมินคือโผล่มาแค่ตาฮะ ทำไมมันมืดจังเลยนานแล้วไม่ได้เห็นถักเปียผมไม่เคยถักเปียเลยนะครับ เคยเหรอเคยถักเปียพี่มิน
จำไม่ได้
ไม่เคยถักเปียสองข้างมานานแล้วนานมากนานจนจำไม่ได้เลย ลูกบนหัวมินมินไม่หล่นมาใส่หัวบ้างหรอไม่ถ้าของพี่มินหล่นของผักก็น่าจะหล่น เปียมัดใจหัววิวีเธอจัก ไปเดทกับน้องวีมาเป็นไง เขาไม่ได้เดทเราไปเดทกันยังไงกินข้าวไงกินข้าวไงคืออะไรอ่ะกินข้าวก็แต่ข้าวใส่ปากเคี้ยวๆกลืนกินข้าวแบบนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้กินให้ดูใช่ไหมก็เลยถามกันเนี่ยฮะหน้าชัดหลังแฟน พี่มินเนี่ยนะ ทุกคนขอแต้มสิวหน่อย เห็นพี่มินด้วยเหรอ อยู่ในกองนั้นรู้ไหมวันหนึ่งผักใช้แกร็บกี่ครั้งอ่ะใครตอบถูกไม่มีรางวัลให้หรอกถามไปงั้นแหละ เฮ้ยพี่ไฟอยู่ไหนอ่ะพี่ไฟมาหาไหมพี่ไฟมาถล่มที่นอนไหมพี่มินมินเร็ว
เฮ้ย ที่นอนใช่
เจอแน่ เย้ ดีใจที่สุดเลยพี่ไฟเร็วๆนะพี่มินรออยู่ วิเม่งอะไรกันเนี่ยแกล้งพี่มินอะแน่นอนคนอย่างผักขมอะไม่พูดอะไรวะ ไม่ต้องพูดดีกว่า เปิดเลยเราบอกเปิดสิอ้าวไม่เปิดด้วยเปิดสิคุณเพ่
ฉันยังไม่นั่งเลยไง แม่ ฉันนอนอยู่เฉยๆคนก็นั่งอยู่ตรงนู้น โอ้ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ชวนเลยนะจะทำนอนอยู่นิ่งๆพูดอยู่คนเดียว
โดนถูห้องแล้ว
มานั่งไลฟ์ให้กันตรงนู้นนะเราอ่ะ
มาไลฟ์ด้วยกันสิ
เฮ้ย ไอ้ผักขมเรียกพี่อ่ะสิ
ฝ้ายหนักไหมมินมิน
อ่ะจ้าเฮ้ยไม่หนักหรอกไม่ต้องมานั่งผม ไม่ได้อ่านต่อ
อะไรอ่ะกินทาใช่หรอมีคนบอกว่าคิดถึงหมูเด้งด้วย
ใช่เฮ้ยแต่มันเกิดนะ
แล้วบอกว่าอยากเลี้ยงหมาแล้วหมูเด้งอ่ะ <laughs> ก็บอกเปลี่ยนหมูเด้งเป็นหมา
ใช่เซ็น
สอนให้หมูเด้งเห่าหมูเด้งเห่าเร็ว
ใส่ปะ เฮ้ยแต่มันก็ร้องเหมือนหมาเลยนะ
จริงเหรอ
ไม่เคยได้ยินเหรอ
ไปชวนพี่เป้มาไลฟ์ด้วยกันเขากลับถึงหอหรือยังก่อนผลงานการช่างโชว์ไปแล้วเธอมาช้าเองเธอไปดูย้อนหลังนะ <laughs> ผักทวียังไงสิก็แค่ไปออกกำลังกายด้วยกันไง ทำไมมีปัญหาอะไรปะ
พ่อใหม่
อะไรอะ
เค้กช็อกโกแลต
Yellow Spoon
โอ้โหเต็มปากเต็มคำเลย
อุ้ยเขารู้หมดแล้วว่าผักชอบกิน <laughs> ขี้เกียจพูดอะทุกคน <laughs> นั่งเงียบๆได้ไหม คนกินเค้ก เขาบอกว่าให้ผักไปโดดทับพี่มินมิน
เฮ้ยพอแล้ว
กินข้าวกินแล้วกินให้ดูอีกไหมล่ะฮะ อยากเห็นผักกินข้าวใช่ไหม หมูอึ้งเห็นหรือยังแล้วตามไปนั่งทับพี่มิน ทำไมทุกคนชอบแกล้งพี่มินเหรอฮะ
เออเธอคนแรก
พี่มินพูดอะไรไม่ได้ยินเลย
อ๋อเธอคนแรกเลย
ไม่เห็นได้ยินเลยอะไรอ่ะ <laughs> You are so funny พิมพ์ภาษาอังกฤษมาแต่ว่าพิมพ์เลข5มา <laughs> You are so funny 5 5 5 5 5 <laughs> วีกับเป้เลือกใคร ใครถามเนี่ยไม่ตอบค่ะ <laughs> ขำอะไรอ่ะ เสียงขำตลกอ๋อ